สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้จะมาสอน ทำแบบนี้ เนี่ย ที่แบบเอาแขนมาทับตัวอักษรอย่างเงี้ย คือบางคนคิดว่าลบตัวอักษรเอาใช่ปะจริงๆมันไม่ใช่ มันคือการ retouch โอเค อันนี้จะสอนทำแบบง่ายๆ ไม่ได้ลงละเอียดอะไรมากมาย นี่ ก็ พิมพ์ตัวอักษรไปเลย ก็กดที่ตัว type โอเค เป็นตัวนี้เนาะ เราอยากไว้ตรงไหน เราอยากไว้ตรงนี้ ให้แขนมันทับไว้ใช่ปะคะ โอเค แล้วเราก็ปิดไว้ก่อน เปิด layer ใหม่ สร้าง layer ตรงนี้ โอเค พอเปิดปุ๊บ เรามาใช้เครื่องมือนี้ค่ะ เขาเรียกว่า clone stamp เนี่ย clone stamp tool หรือว่า shortcut คือ S แล้วก็กดไป ขยายให้มันใหญ่หน่อยก็ได้ เรามาขยายตรงนี้ แนะนำว่าเวลาทำ clone stamp อะ ให้ใช้เป็นตัวฟุ้งจะดีกว่า มันจะเนียนกว่า แล้วมันจะดีกว่า สมมติเราก็ขยายไปเท่านี้ แล้วเราจะสแตมป์ตรงนี้ใช่ไหม เวลาเราจะสแตมป์เนี่ย เราต้องกดตัว alternate หรือ option ที่คีย์บอร์ดอะค้างไว้ตลอด ถ้าสมมุติว่าใช้ PC แบบว่า Windows ธรรมดาอะไรเงี้ย ก็กด alternate แต่ว่าถ้าเป็น MacBook อะก็กดคำว่า option ข้างๆ command นะคะ กดค้างไว้ แล้วก็คลิกปุ๊บ อย่างนี้ มันก็จะได้แล้วว่าเราจะเอาตรงนี้ใช่ไหม แล้วคราวนี้เรายังทำงานอยู่ใน layer ที่เราเปิดมาใหม่นะ แล้วเราก็มาทาบให้มันตรงๆอ่ะ แล้วเราก็ละเลงเลย
용감히 창문을 열었네. 잠자는 태양
เสร็จแล้ว โอเค
지나
แล้วเราก็มาเปิดตาตรง อักษรเนี่ย เห็นไหมมันจะแบบเข้าไปแล้ว คราวนี้เราจะทำยังไง เราก็มาเล่นที่ layer ที่เราสร้างนะ คือตัวเนี้ย แล้วเราก็ลบ ขยายอย่างออกมา
시간을 지나
เข้าไป
꿈꾸던 태양이 눈을
มาแล้ว
지 않게 내게 조심스럽게 다가와 안아줘.
ตรงนี้เราก็ค่อยๆลบ อันนี้ เราสอนไม่ได้จริงๆว่าแบบจะให้เนียนไม่เนียนยังไงอย่างเงี้ย มันอยู่ที่ความละเอียดของแต่ละคนจริงๆ โอเค เรียบร้อย เห็นไหมสวยงาม เนี่ย ปึ๊บ เนี่ย ถ้าเห็นไหมตัวเนี้ยมันจะช่วยเรา เนี่ย มันเหมือนแบบ เหมือนก๊อปตรงนี้มา เฉพาะตรงส่วนที่เราต้องการเนี่ย เดี๋ยวให้ดู เนี่ย เห็นปะ โอเค วันนี้ก็จบแล้วนะคะ สำหรับการทำตัวอักษรแบบ ให้ตัวบุคคลเนี้ยทับตัวอักษรไป โอเคค่ะ ถ้าสนใจอยากให้ทำคลิปอะไรสอนก็เมนชั่นมาได้นะ เราก็คิดไม่ออก วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย